สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมกันบ้างครับพอดีผมไปได้พระปิดตาเนื้อเนื้อเมฆพัดมาองค์นึงครับเพื่อนๆนี่ครับหลังยันต์สี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ท่านใดมีพระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พระปิดตาหลังยันต์สี่นะครับก็นี่นะครับ นะครับในบรรดาพระปิดพระเนื้อเมฆพัดทั้งหมดนะครับของ หลวงปู่บุญนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดเจ็ดพิมพ์นะครับก็คือเป็นพระปิดตามหาอุดองค์นี้นะครับนะครับมีพระปิดตามหาอุดอยู่สองพิมพ์นะครับแล้วก็พิมพ์สมาธิ กลีบบัวสองพิมพ์นะครับมีพิมพ์กลีบบัวซุ้มหลังปิดตาหนึ่งพิมพ์นะครับมีพิมพ์หลวงพ่อโตหลังปิดตาอีกหนึ่งพิมพ์แล้วก็พิมพ์พระพิมพ์บัวเม็ดอีกหนึ่งพิมพ์ครับที่ที่เจอกันนะนะครับที่เป็นเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่บุญครับเพื่อนๆนิยมสุดก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับหลังยันต์สี่ครับเพื่อนๆนี่ครับยันสี่หรือเรียกว่ายัน หัวใจพระปัทมังครับนี่นะครับก่อนลงรายละเอียดเดี๋ยวผมเล่าประวัตินิดนึงครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนะครับ ท่านเกิดนะครับเมื่อวันที่สามนะครับวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับนี่ครับณตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับท่านเป็นบุตรของนาง นายเสงนางลิ้มนะครับเป็นบุตรคนโตในจำนวนทั้งหมดหกคนครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ เมื่อบิดาถึงแก่กรรมนะครับก็ป้าของท่านก็ได้นำมาฝากไว้อยู่กับพระประหลัดทองนะครับวัดคงคารามหรือวัดกลางบางแก้วนี่แหละครับนะครับจนเมื่ออายุได้สิบห้าปีจึงบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเมื่ออายุยี่สิบสองปีนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนพศสองพันสี่ร้อยสิบสองครับโดยมีพระประหลัดปานนะครับวัดตุ๊กตาเป็นพระอุปัชฌาย์ครับนอกจากนั้นก็นอกจากนั้นก็มีผู้ร่วมบวชให้ท่านก็มีพระประหลัดทองวัดกลางบางแก้วนะครับพระอธิการทรัพย์วัดงิ้วลายนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์อีกสองท่านครับท่านได้รับฉายาทางธรรมว่าขันธโชติครับนี่ครับหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับ ท่านได้รับการวางพื้นฐานในทางธรรมมาอย่างดีแล้วนะครับตั้งแต่เป็นเด็กและวัดเอ่อและสามเณรนะครับ ครับช่วงเวลาดังกล่าวประมาณ ห้าถึงหก ปีก็ได้อยู่ ปฏิบัติรับใช้พระประหลัดทองนะครับเพื่อนๆนะครับจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าพื้นฐานในทางธรรมของท่านถูกถ่ายทอดมาโดยพระประหลัดทองทั้งสิ้นครับอาจารย์อีกท่านหนึ่งของของท่านก็คือพระประหลัดปานเจ้าวาดวัดตุ๊กตาครับนี่นะครับ นี่ครับ ส่วนในตำแหน่งทางสงฆ์นะครับในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ก็เป็นเจ้าคณะหมวดนะครับจนวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับได้รับพระราชทานนะครับ สัญญาบัตรสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระพุทธวิถีนายกนะครับประธานกรรมการคณะจังหวัดนครปฐมและจังหวัดสุพรรณบุรีครับนี่นะครับ หลวงปู่บุญนะครับท่านได้สร้างวัตถุมงคลภายหลังจากเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้านะครับเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ครับจนกระทั่งมรณภาพครับเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองสี่เจ็ดแปด ครับพระเครื่องวัตถุมงคลที่แบบเป็นชื่อเสียงโด่งดังก็คือพวกพระเนื้อผงยาจินดามณีนะครับแล้วก็เบี้ยแก้นะครับหลวงปู่บุญนั่นเองครับที่เป็น เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับในในด้านนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับวันนี้ผมได้มาเป็นเนื้อเมฆพัดครับเพื่อนๆนี่ครับขนาดครับ หนึ่งจุดเจ็ด เซนนะครับกว้างนะครับยาว สองจุดหนึ่ง เซนครับความหนาสุดที่วัดได้ก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนครับเพื่อนๆเป็นเนื้อเมฆกระพัดนะครับออกดำนะครับเทาดำเหลือบเหลือบเหลือบครามหรือน้ำเงินนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับ ท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ ในส่วนของเนื้อเมฆพัดนะตามที่ค้นคว้าข้อมูลมานะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยโลหะอยู่สองตัวครับเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือทองแดงผสมกับดีบุกนะครับในสัดส่วนการตวงเมื่อหลอมละลายแล้วแบบหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับนอกนั้นก็ มีพบว่ามีส่วนผสมอื่นนิดๆหน่อยๆไม่เกินนะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับเขาว่ากันว่าขั้นตอนในการทำนะครับเมื่อหลอมทองแดงกับ ดีบุก นะครับเข้าด้วยกันแล้วก็มีการซัดกำมะถันว่าเข้าไปนะครับบางคนก็บอกว่ามีปลอดด้วยนะครับนะครับเพื่อให้ส่วนผสมนะครับไหลเข้าเข้ากันได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไหลลงในแบบได้ได้เต็มที่ครับ นั่นเองครับ นะครับแล้วก็ขณะขณะหลอมนะครับก็จะมีการผสมน้ำว่านยาต่างๆลงไปด้วยครับเช่นไพรดำนะครับต้นหิงหายไม้โมกขิงดำกระชายดำสบู่แดงสบู่เลือดอย่างนี้เป็นต้นครับในขณะในขณะเดียวกันก็จะมีการบริกรรมปลุกเสกด้วยคาถาไปตลอดจนครบกระบวนการผสมแร่ธาตุต่างๆครับนี่ครับ นี่ครับเป็นส่วนผสมของเนื้อเมฆกระพัดนะครับสรุปก็คือหลักๆเลยนะครับตะกั่วนะครับ ครับดีบุกผสมตะกั่วนะครับซึ่งก็ตามตามหลักแล้วเนี่ยครับดีบุกกับตะกั่วเนี่ยตัวตะกั่วเนี่ยความถ่วงเฉพาะจะมากกว่านะครับเวลาหลอมละลายไปมวลสารของตะกั่วนะครับจะวิ่งลงไปเกาะตามขอบนะครับเนื่องจากเนื่องจากมีความหนักนะครับก็จะวิ่งไปเกาะตามขอบ ของแม่พิมพ์ภายนอกทั้งหมดชัดเจนเลยครับซึ่งตัวตะกั่วเนี่ยโดยธรรมชาติเนื้อจะออกเป็นสีดำนะครับเหลือบคลามอยู่แล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับแล้วก็พระเนื้อเมฆพัดมันมีข้อแปลกอย่างอย่างนะครับคือถ้าเราขัดนะครับผิวก็จะออกเป็นสีขาวนะขาวเทาเลยครับแต่สักพักหนึ่งครับผิวก็จะกลับมาเป็นสีดำนะครับเหลือบคลามเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ และโดยธรรมชาติของพระเนื้อเมฆพัดนะครับเพื่อนถ้าส่องดูนะครับจะเห็นเนี่ยครับรอยย่นนะครับเพื่อนๆรอยย่น รอยย่นนะครับถ้าเนื้อเก่าได้อายุเนี่ยครับเนื้อจะเป็นรอยย่นอย่างเงี้ยครับคล้ายๆหนังช้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับรอยย่น นี่ครับรอยย่น รัดตัวนะครับเป็นร่องมีร่องรอยเห็นนะครับนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ธรรมชาติของเนื้อเมฆพัดเป็นอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วเนื่องจากความเก่าอายุพระร่วมเป็นร้อยปีนะครับพระถึงจะไม่ผ่านการใช้อย่างนี้ครับนะครับถึงจะวาวก็ต้องวาวแบบแห้งๆครับผิวพระต้องแห้งๆครับไม่ใช่ พระใหม่เอี่ยมวาววิ่งเลยไม่ใช่นะครับเพื่อนๆวาวก็ต้องวาวแบบแห้งๆอย่างนี้ครับเนี่ยครับที่สำคัญคือถ้าขัดไปแล้วนะครับผิวจะกลับมาเป็นสีดำอม เหลือบครามเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ พระรุ่นนี้นะครับถ้า บล็อกนิยมเนี่ยคือเขาให้ดูที่ยันนะ เอ่อนับปัดยันหัวใจพระปัทมังนะครับคือทุคือทุสะมะนินะครับยิ่งยิ่งคมชัดยิ่งได้รับความนิยมครับ เพื่อนๆนะครับต้องยันตรงนี้ครับเป็นลักษณะยันแล้วก็มีนะครับมี เอ่อเส้นวนล้อมรอบอีกทีนึงครับเพื่อนๆนี่นะครับคล้ายๆทรงคล้ายๆอ่าอ่าแบบยันน้ำเต้านะครับเพื่อนๆอ่ารอบๆอีกทีครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปพระปิดตานะครับเพื่อนๆนี่นะครับพระปิดตามีปิดเป็นแบบปิดตามหาอุดนะครับก็คืออุทวารด้วยนะครับอุด นะมีมือทั้งหมดหกมือนะครับนะอุด นี่นะครับ ปิด ปิดหน้าคือปิดตานะครับนะครับปิดหน้าปิดตานะครับปิดหูนะครับนี่ครับทั้งสองฝั่งนะครับปิดหน้าปิดตาแล้วปิดหูแล้วก็มี ปิดทวารด้วยนะครับนี่ครับปิดทวารนะครับแล้วปิดไปเนี่ยจน แล้วก็มือเนี่ยจะทะลุแบบมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่คือนี่เนี่ยครับ มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วแบมือออกมาครับเป็นเส้นคมๆอย่างเงี้ยทั้งหมดสิบเส้นครับคือเป็นเส้นนิ้วมือนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับ นับดูนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบครับสิบเส้นคมๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับต้องคมๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เอ่อบล็อกแม่พิมพ์ของอ่าของพระรุ่นนี้จะเป็นบล็อกประกบนะครับเพื่อนๆนะครับมีบล็อกด้านหน้านะครับบล็อกด้านหน้าแล้วก็มีขอบบล็อกด้วยนะครับ ครับแล้วก็มีบล็อกด้านหลังนะบล็อกด้านหลังลงมาแล้วก็มีขอบบล็อกนะครับ อพอประกบกันแล้วก็มีรอยปิ้นอยู่ตรงกลางขึ้นมาด้วยครับนี่นะครับนี่รอยปิ้นนะครับ ขอบบล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนนี่นะครับขอบบล็อกอยู่ที่นี่นะครับด้านหลังนะครับ นะครับเดี๋ยวถูไม่ดูนะครับจะมีขอบบล็อกอยู่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับขอบบล็อกด้านหน้านะครับก็จะมีขอบบล็อกอยู่นี้ครับ มีการทำขอบบล็อกมามาที่นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะมีขอบบล็อกอยู่นี้นะครับลงมาที่นี่นะครับก็มีประกบประกบแล้วก็จะมีเส้นประกบปิ้นปิ้นออกมาคมๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับรอเป็นการรอหยอดจากข้างบนลงมาครับจะมีรอยเก็บงานนะครับ ตัดช่อออกมาแล้วก็เก็บงานต่อไปเก็บนะครับบางจุดที่ขอบคมๆก็จะมีการเก็บงานด้วยนะครับจะเห็นรอยขัดนิดๆเล็กๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ การพิจารณาก็ต้องมองเรื่องความเก่าด้วยนะครับเพื่อนๆเนื้อพระเก่าได้อายุเนี่ยต้องแห้งนะครับเพื่อนๆไม่วาวนะครับถึงจะไม่ผ่านการใช้ก็ต้องไม่วาวนะครับวาวหรือวาวก็วาวแบบแห้งๆครับเพื่อนๆนี่นะครับครับแล้วก็พิมพ์ทรงต้องคมชัดแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะไม่เบลอไม่อะไรมากมากมายนะครับต้องคมค่อนข้างคมชัดอย่างนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแผนให้ดูโดยรอบเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้ครับจะเห็นเนี่ยครับ หัวเข่ากลมๆเด้งๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับหัวเข่ากลมๆเด้งๆอย่างนี้เลยนะครับนิ้วมือวิ่งมานะครับมาทะลุด้านหลังสิบ สิบนิ้วนะครับเพื่อนๆนี่วงแขนนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับก็เห็นนะครับร่องรอยของนิ้วมือด้วยครับที่ปิดบริเวณบริเวณใบหน้านะครับเพื่อนๆนะร่องรอยนิ้วมือที่อยู่ด้านบนจะเห็นร่องรอยนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับลักษณะยันนะครับยันด้านหลังนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ยันถ้ายิ่งชัดยิ่งได้รับความนิยมนะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่ครับนี่นะครับ เนื้อเมฆพัดกระพัดอย่าลืมนะครับเป็นสีออกเทาดำเข้มๆนะครับอมนะครับเหลือบ ครามน้ำเงินหรือสีครามนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับส่วนผสมนะครับเป็นตะกั่วผสมดีบุกครึ่งต่อครึ่งนะครับแล้วก็มีการซัดกำมะถันนะครับประหลอดเข้าไปนะครับแล้วก็มีพวกผงว่านต่างๆครับ นี่นะครับเพื่อให้โลหะนะครับเข้าผสมกันได้ดีถอดแบบออกมาติดชัดครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็มีการช่วงปลุกผสมก็มีการปลุกเสกคาถาด้วยครับนี่ครับ นี่นะครับได้มาองค์ครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยเอามาส่องให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ